โอ้ย ช่วยด้วยนี่ ช่วยด้วย ตัวอะไรก็ไม่รู้ เธอเป็นใครมาจากไหนเนี่ย
เปลี่ยนนะ เราเป็นเนื้อคู่กัน
ฮะ
เราเป็นเนื้อคู่
ใครเป็นเนื้อคู่เธอ
เธอ
ไม่รูปร่าง
ไม่พูดจริงพูดจริงจ้ะพูดจริงไม่รูปร่างจ้าทำไมเอ่ยเชื่อเถอะ
ไม่จริง ไม่อยากจะเชื่อ มั่ว
ไม่มั่วจ้าทำไมเอ่ย
เพ้อแล้ว
ไม่เพ้อจ้าไม่เพ้อแล้วค่ะ
เป็นใครเนี่ยอยู่ๆก็จะมา
นอนน้อยเดี๋ยวพูดเพ้อเจ้อ
ไม่นอนน้อยไม่นอนน้อยเราจ้านอนเต็มที่เจ็ดชั่วโมงเต็ม
ไหนเล่าเล่าซิว่าเธอเป็นใครมาจากไหนอยู่ดีมาบอกว่าฉันเป็นเนื้อคู่เธอ
เออ
ฉันจะไปมีเนื้อคู่หน้าตาอย่างเธอได้ไงเนี่ย
อ้าว
หน้าตาสับสนมาก
ไม่สับสนหรอกจ้าเอ่ย
เฮ้ยมึงเคยโดนลุมกระทืบไหมกูถามจริง ใจเย็น ถามก็ถามเฉย
ทุกคนอยากรู้ใช่ไหม ถ้าหากว่าทุกคนอยากรู้ ได้ เราจะเล่าให้ฟังเอง
นี่ภาคอยู่ Netflix ป่ะวะ
ใช่ไม่ใช่
เอาล่ะ
ไม่ใช่ซีรีส์เกาหลี
พันธมิตร
มหัศเดิมเริ่มเรื่อง เมื่อครานั้นดา
ต้องรำด้วยเหรอ
เราดำดง
นี่ หน้าคุ้นๆ
ได้อยู่ที่ใต้บาดาล และท่านพญานคราชนั้น บอกให้เราดำดง มาตามหาเนื้อคู่ หากแม้มีชายคนใด ที่โดนตัวเราแล้ว เขาไม่คัน ชายผู้นั้นล่ะ คืออะไร คืออะไรที่บอกไว้ตอนนั้นคืออะไร ผู้ชายคืออะไร ที่โดนตัวแล้วไม่คันคืออะไรตอนนั้น
เนื้อคู่
อุ้ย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  อุ้ย อุ้ย ไข่ขี้ใส่ถุงเนี่ย เอาไปทิ้ง
ไม่มี
อุ้ยเหม็นมาก อู้เหม็นมากจริง
ไม่มีไม่มี
อุ้ยอันนี้ใส่อะไรเนี่ย อืม ผูกแล้วผูกอีกซื้อใหม่หัวหน้า จริงถุงไม่กี่ตังค์หรอก
ไม่มีเวลาซื้องานมีทุกวัน
อุ้ยเหม็นเหม็นมากเหม็นกูไม่รู้ว่ากินกูหรือกินถุง แยกไม่ถูกละ